วิธีการหาจุดกลับตัวนะครับ หรือว่าวิธีการหาจุดเข้าเทรดต้นเทรนอะไรแบบเนี้ยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะ buy ทองคำอย่างเงี้ย เราจะซื้อในช่วงเวลาที่มันเป็นของถูกได้ยังไง เพื่อที่เราจะกินกำไรคำโตนั่นเองนะครับ หรือว่าในกรณีที่ sell นะครับ มันอาจจะมีช่วงราคาที่เอ้ยมันเริ่มจะกลับตัวเป็นขาลง เราจะหาจุดต้นเทรนอย่างนั้นได้ยังไงนะครับ เราจะได้มี risk reward ที่สูงขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะขาดทุนน้อยลง คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน Indicator Fibonacci หรือว่าทฤษฎี Fibonacci นั่นเอง เพื่อที่จะหาจุดกลับตัว หรือว่าหาจุดต้นเทรนเราจะได้มีโอกาสสร้างกำไรคำโตนั่นเองนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะ
Audio Jungle.
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับหรือว่ากำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆ spread ต่ำๆอะไรแบบนี้ก็สามารถเปิดบัญชีกับ HFM ได้นะครับซึ่งโบรกนี้นะครับก็จะอยู่ในช่วงโปรโมชั่นพอดีเลยนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง 10 เดือน 10 นะครับทุกคนก็สามารถฝากเงินเพื่อรับโบนัสเงินฝาก 100% เต็มเลยนะสูงสุดถึง 100 เหรียญด้วยกันนะครับอย่างเช่นคุณฝาก 100 เหรียญคุณก็จะได้เครดิตเพิ่มอีก 100 เหรียญนะครับยังไงก็รีบไปเปิดบัญชีกันเนาะซึ่งประเภทบัญชีนะครับก็จะมีทั้งหมด 4 ประเภทนะก็จะมีบัญชีเซนบัญชีโปรบัญชี Zero แล้วก็บัญชีพรีเมียมนะครับแต่ที่เป็นไฮไลท์เด่นๆเลยนะของทางโบรกนี้เนี่ยก็จะเป็นบัญชีโปรนั่นเองนะครับบัญชีโปรนี้ spread ต่ำมากนะครับทองคำเนี่ยก็จะ spread อยู่ที่ประมาณ 13 นะครับคู่เงินก็จะประมาณ 6 ประมาณ 7 ประมาณนี้นะครับต่ำมากๆนะครับฝากขั้นต่ำแค่ 100 เหรียญเท่านั้นเอง ต่อไปถ้าใครยังไม่หนำใจนะครับอยากได้ spread ต่ำๆก็คือ spread 0ไปเลยก็สามารถเปิดบัญชี Zero ได้นะครับแต่ว่าก็จะมีการเก็บคอมมิชชั่นนะซึ่งบัญชีโปรเนี่ยไม่มีค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับการเปิดบัญชีเนี่ยทุกคนก็กดคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนะครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับนี่ลงทะเบียน ส่วนใครอยากจะได้โปรโมชั่นก็กดคลิกเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ลงทะเบียนรับโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ในช่วงวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะครับผมก็จะมีงานสัมมนาเทคนิคเทรดทองคำยังไง ให้ได้โอกาสสร้างผลตอบแทนเป็นร้อยเท่านะครับซึ่งการจัดงานนี้ผมก็จะจัดที่กรุงเทพนะนี่แล้วผมก็จะ partner กับโบรกเกอร์ HFM ด้วยนะครับซึ่งในงานนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะซึ่งเป็นงานฟรีนะครับแต่ว่าก็จะมีจำนวนที่นั่งจำกัดนะยังไงถ้าใครอยากจะไปนะครับต้องรีบลงทะเบียนนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามหรือว่าทักหาผมทาง Facebook Fanpage ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการหาจุดกลับตัวเนี่ยหรือว่าจุดเริ่มต้นของเทรนด์หรือว่าจุดสิ้นสุดของเทรนด์เนี่ยทุกคนก็จะต้องเข้าใจทฤษฎีนี้ก่อนนะซึ่ง Fibonacci เนี่ย เราสามารถใช้หาจุดพักตัวก็ได้จุดกลับตัวก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้เนี่ยก็คือในเรื่องของทฤษฎี Dow Theory นะครับทฤษฎีดาวนี้จะบ่งบอกในเรื่องของเฮ้ยราคาเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหม มีเทรนขาขึ้นก็ต้องมีเทรนขาลงครับมันก็ต้องมีจุดสิ้นสุดของเทรนดังนั้นแหละทุกคนจะต้องเข้าใจทฤษฎีนี้ก่อนนะว่ามันจะขึ้นเนี่ยมันจะทำโครงสร้างยังไงแล้วมันจะลงอย่างเงี้ยมันจะทำโครงสร้างยังไงนะครับอย่างเช่นกราฟณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นกราฟทองคำ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็น เทรนขาลงอย่างชัดเจนเลยนะถ้าดูจากตาเปล่าเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเทรนขาลงนะครับ แต่เราจะรู้ ไหมครับว่าเมื่อไหร่จะเป็นเทรนขาขึ้น เราจะดูจากตรงไหน ถ้าเราดูจากตาเปล่าเนี่ย เราก็อาจจะมี คือดูตาเปล่าไม่ได้หรอก เราจะต้องดูโครงสร้างกราฟด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้อาศัยเรื่องของทฤษฎีดาวเนี่ย บางทีเราดูตาเปล่า มันอาจจะเกิดความผิดพลาดก็ได้นะครับ บางทีกราฟมันขึ้นมาก็จริง อาจจะกลับตัวขึ้นก็จริง แต่สุดท้ายแล้วมันกลับตัวลงนะครับ แบบนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะเทรดผิดพลาดก็ได้ ดังนั้นทุกคนก็จะต้องเข้าใจทฤษฎีดาวก่อนนะครับ ทฤษฎี Dow Theory เดี๋ยวผมขออนุญาตหารูปแป๊บหนึ่ง ทฤษฎีดาวนะครับ มันก็จะแบ่งเป็น 3 ช่วงนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างรูปนี้นะครับ 3 ช่วงที่ผมหมายถึงก็คือว่าจะมีช่วง up trend ช่วง sideway แล้วก็ช่วง down trend นะครับ ทุกคนจะต้องเข้าใจ 3 cycle หรือว่าระยะของกราฟนี้ก่อนนะครับ การกลับตัวขึ้นเนี่ย กราฟจะต้องทำ higher high ทำ higher low แบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างเช่นกราฟจริงแบบนี้นะครับเนี่ย ในช่วงเดี๋ยวผมหาช่วงกลับตัวขึ้นก่อนนี่แบบนี้ครับ กราฟทำ low สูงขึ้นเนี่ยทำ low สูงขึ้นทำ high สูงขึ้น นี่แหละคือถูกเงื่อนไขของเทรนขาขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงตาม เขาเรียกว่าถ้าเป็นขาขึ้นจะต้องทำลักษณะแบบนี้ ต่อไปเป็นขาลงเนี้ยกราฟจะต้องทำ high ต่ำลงเนี่ยทำ high ต่ำลงทำ low ต่ำลง นะครับ ถามว่าเราจะต้องรู้ไปเพื่ออะไรนะครับ เราจะต้องรู้ว่าจุดสิ้นสุด หรือว่าปลายสุดของเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย หรือว่าจุดเริ่มต้นของเทรนขาลงเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงไหน เราจะใช้ Fibonacci มากาง หานะครับว่าจุดกลับตัวที่เราจะเข้า buy เข้า sell เนี่ยมันจะเป็นตรงไหนนะครับ นี่แหละเราเลยจำเป็นจะต้องรู้ทฤษฎีดาวก่อนนั่นเอง ถ้าใครอยากจะศึกษาทฤษฎีดาวเพิ่มเติมนะครับ ทุกคนก็สามารถไป บนช่อง YouTube ของผมได้นะ ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับ Dow Theory ไปแล้วนะครับ ซึ่งทำโคตรละเอียดเลยอะทำคลิปเกือบ 1 ชั่วโมงอะทุกคนก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้ก็จะเป็นคลิปนี้นะครับ กดตรง playlist ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงที่ Trader 101 นะครับ อันนี้คลิปจะเก่ามากนะครับโหช่วงนั้นก็ <laughs> background สีไฟต่างๆ ก็ฟุ้งฟิ้งมากเลย ในช่วงนี้ผมก็ปรับแต่งกราฟให้มัน ปรับแต่งวิดีโอให้มันค่อนข้างที่สบายตาสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเก่าแล้ว ก็จะเป็นคลิปอันนี้นะครับ นี่คลิปนี้นะครับ พื้นฐานการดูโครงสร้างกราฟ แล้วก็เข้าใจโครงสร้างเทรนด์เนี่ยทุกคนก็ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งคลิปพวกนี้เนี่ยสำคัญหมดเลยนะครับ ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดู playlist นี้ทั้งหมดได้เลย ทุกคนก็จะเข้าใจโครงสร้างของกราฟนะครับ ต่อไปการใช้งาน Fibonacci ใช้งานยังไงได้บ้าง ผมก็จะสาธิตบน TradingView นะครับ TradingView เนี่ย หลายคนก็จะถนัดวิเคราะห์บน TradingView นะ ผมก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าใน MT5 เนี่ยมัน หรือว่า MT4 เนี่ยมันกราฟมัน ไม่ค่อยสบายตา มันเป็นกราฟที่ไม่ค่อยปรับแต่งได้มากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้า TradingView เนี่ยมันใช้โปรแกรมอะไรต่างๆ ได้เยอะแยะนะนี่ทุกคนก็มาที่ตรงนี้นะครับ Indicator จะชื่อว่า Fibonacci Retracement นะหรือว่าการปรับฐาน Fibonacci ทุกคนก็กดคลิกเข้าไป หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ การตั้งค่าต่างๆ ก็จะมีค่า 0 23.6 นะครับ หรือว่า มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะ23.6%ทุกคนก็คูณ100ไปมันก็จะเท่ากับ 0.236 นะครับ หรือว่า 0.382 0.50 0.618 0.786 แล้วก็จะมีค่าหนึ่งก็คือ 0.81 นะครับ แล้วก็ 100 หรือว่าค่า 1 แล้วก็จะมี 1.218 1.382 1.618 แล้วก็ 2 นะครับ นี่ทุกคนก็สามารถตั้งตัวเลขตามนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นค่า default หรือว่าค่าปกติทั่วไปของ Fibo นะครับ การใช้งานนะครับ อันดับแรกทุกคนจะต้องหา จุดสิ้นสุดของเทรนด์นะครับ ถ้าเป็นขาลง เราจะต้องหาว่าจุดสิ้นสุดของเทรนด์ขาลงเนี่ย มันอยู่ช่วงไหน เราจะได้ buy นะครับ เพราะว่าจุดสิ้นสุดของทางขาลงเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเทรนด์ขาขึ้นใช่ไหม เราก็จะได้หาจุด buy นั่นเองนะครับ เราก็จะใช้ทฤษฎี Dow Theory นะครับ คือถ้าดูจากตาเปล่าเนี่ยกราฟก็จะเป็นเทรนขาลงนะครับทำ lower low ทำ lower high แบบนี้นี่ แบบนี้เนี่ยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็อาจจะมีช่วงที่ high เท่ากันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วมันก็ทำ lower low เหมือนเดิมนะครับเนี่ยทำ lower low ตามทฤษฎีดาวเลยกราฟ ก็จะลงต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ยกราฟมันจะมีจุดสิ้นสุดเสมอ นะครับหรือว่ามีจุดต่ำสุด หรือว่าจุดสูงสุดเสมอ ซึ่งจุดต่ำสุดกราฟที่ทุกคนเห็นนะปัจจุบันเนี่ยนะก็จะเป็นจุดตรงนี้นะครับนี่จุดตรงนี้เดี๋ยวผมวงให้ดู จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดต่ำสุดแล้วที่กราฟทำมานะ ผมจะตีเส้นตรงนี้ไว้ด้วย นะครับนี่คือเส้นนี้นะครับ นี่เส้นนี้คือจุดต่ำสุด ดังนั้นนะครับ กราฟที่มันกลับขึ้นไปเนี่ยกลับขึ้นมาตรงนี้นะครับ high ตรงนี้ก็จะมี high ตรงนี้อีกนะ high ตรงโซนนี้ นะตรงเส้นนี้นะครับนี่ก็จะเป็น high นะโซนของแนวต้านนะครับ ซึ่งกราฟนะครับกราฟก็ได้ทำ higher high นะ กราฟทำ higher high นะครับนี่โซนนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้ากราฟมีสัญญาณทำ higher high ใช่ไหมดังนั้นกราฟที่มันจะลงมาทำ low เนี่ย low ตรงนี้เนี่ยมันมักจะไม่ต่ำกว่า low เดิมนะครับ อันนี้คือจุดเข้า buy ของเรา ดังนั้นนะครับถามว่ามันจะลงมาตรงไหน เราจะเข้า buy ตรงโซนไหนล่ะ เพราะว่ามันมีราคาเยอะมากเนี่ยตรงโซนเนี้ย เราจะเข้าตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ หรือว่าตรงนี้ นั่นแหละครับคือคำถาม นะ เราสามารถใช้ Fibonacci ได้ เราก็กางจากจุดต่ำสุดสวิงนี้นะครับ ไปยัง swing high นี้ เราจะได้กาง Fibo แบบนี้นะครับนี่แบบนี้ กางไป high นี้นะ สมมติว่ากราฟด้านหลังไม่มีนะครับเดี๋ยวผมขอ ปิดไว้ก่อน ประมาณนี้นะครับ สมมติว่ากราฟด้านหลังยังไม่เกิดขึ้นนะ เราจะ buy ตรงไหนหรือว่าเราจะเข้า buy ตรงไหนดีเราก็กาง Fibo ไป ซึ่งจุดกลับตัวนะ Fibonacci นะครับโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีจุดกลับตัวอยู่ที่โซน 50% หรือว่า 61.8% 2 โซนนี้ทุกคนจำไว้เลยนะครับในกรณีที่ไม่มีแรงซื้อเยอะมากนะครับกราฟก็มีโอกาสกลับตัวลงมาที่ 50% ประมาณโซนนี้นะหรือว่าประมาณ 61.8% หรือว่าบางครั้งก็ประมาณ 78.6% นะครับแล้วแต่แรงซื้อแรงขายเนาะ แต่ว่าถ้ากราฟมันมีแรงซื้อเยอะมากๆอย่างเงี้ยนะครับแบบว่าเป็นแท่งเขียวพุ่งมาอย่างเงี้ย อย่างสมมติว่าเป็นแท่งเขียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีสักครู่สมมติว่ามันเปิดสมมติว่ามันปิดแท่งเขียวแท่ง เนี่ยสมมติว่ามันปิดแท่งเขียวแบบนี้นะเต็มแท่งนะครับไม่มีไส้เทียนเลยดังนั้นนะครับกราฟมันมีโอกาสย่อลงมาหรือว่าการ retest ซึ่งการย่อลงมานะครับมันจะย่อไม่แรงจะย่อไม่ลึกนั่นเองนะครับเนี่ยกราฟจะย่อลงมาตรงนี้ อาจจะกลับมาแค่ 38.2% แค่โซนนี้ นะครับกราฟโซนที่กราฟจะกลับลงมาเนี่ยในกรณีที่มีแรงซื้อเยอะมากนะก็จะประมาณ 38.2% นะครับไม่ถึง 50% กราฟก็จะขึ้นต่อ นะครับแต่ในกรณีนี้เนาะ กราฟก็ไม่ได้มีแรงซื้อเยอะมากนะครับกราฟก็กลับตัวลงมาที่ประมาณโซน 78.6% นี่แหละคือโซนที่เราจะเข้าซื้อนะครับคำถามคือเราจะดูแรง buy แรง sell ได้ยังไง โดยส่วนตัวของผมนะผมจะใช้ โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะใช้ indicator stochastic นะครับ indicator sto นี้ก็จะบ่งบอกแรงซื้อแรงขายของเรานะครับถ้า indicator sto มันอยู่โซนด้านล่างเยอะๆมากๆเนี่ย แสดงว่ามันอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาเยอะนั่นเองนะครับและผมก็จะใช้ indicator MACD นั่นเองนะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้ถ้ากราฟเนี่ยมันเป็นแท่ง histogram สีเขียวอย่างเงี้ยแสดงว่ามันจะมีแรงซื้อเข้ามาเยอะมากแล้วถ้าเส้นเนี่ยเส้นพวกเนี้ย มันอยู่ระดับที่สูงมากๆนะครับเหนือค่าศูนย์ขึ้นไปอ่ะถ้าดูจากทางซ้ายมือนะเหนือค่าศูนย์ขึ้นไปเยอะๆแบบเนี้ยแสดงว่าแรงซื้อเยอะๆนะครับแต่ถ้าในกรณีตรงนี้ นะครับมันเป็นแท่งแดงๆมันยังแดงอยู่มามันยังแดงอยู่เลยนะจังหวะมันลงมา retest เนี่ยยังแดงอยู่เลยเนี่ย แท่ง histogram ยังแดงอยู่เลย แสดงว่ามันจะกลับตัวลงมาลึกมากนะครับแล้วขึ้นต่อจังหวะที่ขึ้นต่อเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นจากสีแดงไปเป็นสีเขียวนะครับแสดงว่าเริ่มเป็นสัญญาณขาขึ้นแล้วนะครับนี่แหละก็จะเป็นจุดเข้าของเราแล้วทุกคนก็สังเกตดูนะครับมันมีแท่งเทียน confirm ด้วยก็จะเป็นแท่งเทียน pin bar อันนี้นะครับ นี่แหละถ้าเราสังเกตเห็นว่ามันเกิดแท่งเทียนตรงนี้นี่แหละเราสามารถ buy ตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการกาง Fibo นะทุกคนจะต้องเข้าใจทฤษฎี Dow Theory ก่อนแล้วก็ดูในเรื่องของโครงสร้างนะครับว่ากราฟมันทำ higher high ไหม ทำ higher low หรือไม่นะครับอย่างเช่นในกรณีนี้กราฟทำ higher high สูงขึ้น นะครับแต่ว่าก็จะ ไม่ได้เป็นการทำ higher high ที่เป็นลักษณะ ขึ้นอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่ามันปิดแท่งทิ้งไส้ด้านบนไง แบบนี้ก็ยังมีความเสี่ยงที่กราฟจะลงลึกอยู่ นะครับมันอาจจะลงลึกกว่าเดิมก็ได้ ดังนั้นนะครับกราฟควรจะต้องมีลักษณะประมาณนี้มีลักษณะปิดแท่งเขียวแบบนี้นะครับเหนือโซนแนวต้านโซนนี้ แล้วก็มีเนื้อเยอะๆแบบนี้นะครับ นี่แหละจะเป็นสัญญาณที่ดีมากในการกลับตัวขึ้นอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับกราฟจะต้องทำ higher high แล้วก็จังหวะที่กลับลงมาทำ low เนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า low เดิมนะครับ เราก็กาง Fibo จาก swing low ตัวนี้ ไป swing high ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้จุดเข้าเราตามโซน Fibo ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในกรณีของขาลงล่ะเดี๋ยวไปดูขาลงกันบ้าง ขาลงก็เหมือนเดิมนะครับ กราฟก็จะต้องมีที่สิ้นสุดหรือว่าจุดสูงสุดของกราฟนะครับ อย่างเช่น กรณีอันนี้นะ กรณีนี้นะครับ กราฟทำจุดสูงสุดที่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มี สัญญาณ ทำ lower high ก็คือตรงนี้นะครับเนี่ย high มาทำ high ต่ำลงเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตดูนะ ต่อไป low สำคัญก็คือ low นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตีเป็นโซนเนาะก็จะเป็น low นี้ low นี้เป็น low สำคัญ ดังนั้น low นี้ยังใช้ไม่ได้นะ ยังไม่ควรเข้าเทรดนะครับ low นี้อาจจะมีสัญญาณที่อาจจะมีแรงซื้อขึ้นไปต่อก็ได้ เพราะว่าตามทฤษฎีดาว กราฟยังไม่ทำ lower low ก็คือต่ำกว่า low นี้ นะครับ แต่ว่าถ้าดู low นี้ low นี้ทำต่ำกว่าแล้วนะครับ เนี่ยกราฟทุบลงนะครับทำต่ำกว่า low นี้ แล้ว high ก็ทำ high ต่ำกว่า low นี้ด้วย และ high ก็ทำ high ต่ำกว่า high นี้ด้วย นะครับ high นี้นะทำต่ำกว่า high นี้นะครับดังนั้นกราฟของโซนนี้นะ เราสามารถเข้า sell จังหวะที่กราฟมัน pull back กลับขึ้นไป แล้วก็รอ sell จังหวะที่มันลงมา นี่แหละเราสามารถเข้า sell บริเวณโซนนี้ได้ ดังนั้นนะครับสัญญาณมีแล้วก็คือกราฟทำ lower low break out โซนนี้แล้วนะครับ แล้วก็ break out โซนนี้แล้ว นะครับ break out 2 low เลยนะทำ lower low นะครับ นี่คือการ confirm ดังนั้นเราก็กาง Fibo กาง Fibo ของโซนนี้นะครับสวิงนี้มาสวิงนี้ อาจจะปรับไปที่ 1 ชั่วโมงก็ได้นะประมาณโซนนี้ครับเนี่ยเราก็ กาง Fibo ไปจาก swing high มา swing low นี่ทุกคนจะว่ากราฟเนี่ย มันกลับขึ้นไปโซนประมาณ 78.6 ซึ่งมันกลับค่อนข้างลึกมากนะ มันก็มีแรงซื้อค่อนข้างเยอะอยู่ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็กลับตัวลงนะครับ กลับตัวลงไปไกลมากเลย นะครับ เราก็ไปดูในเรื่องของแรงซื้อแรงขายนะ ว่ามันมีแรงขายเยอะไหม อย่างเช่นโซนนี้หลายคนก็อาจจะเข้าเทรดโซนนี้ แต่สรุปกราฟมันขึ้นต่อ นะครับ ถามว่าเข้าเทรดตรงโซนนี้มันได้ไหม จริงๆมันก็ได้ แต่ว่า มันก็มีแนวโน้มที่กราฟจะขึ้นต่อได้ เพราะว่ากราฟมันยังมีแรงซื้อเยอะอยู่ทุกคนดูตรงนี้นะครับ ดูตรง M ดูตรง indicator MACD นะครับ MACD ยังมีแรงซื้อที่กราฟเนี่ยมันกลับตัวขึ้นอยู่เลย เนี่ยมันยังกลับตัวขึ้นอยู่เลยนะ กราฟมันกลับตัวขึ้นไปก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้กลับลงมาตามแผน หรือว่าการจุดกลับตัวของเรานั่นเองเราเทรด sell ตรงนี้ เราก็มีแนวโน้มที่จะโดนลากขึ้นไปต่อได้นั่นเอง หลายคนก็อาจจะเข้าเทรด sell ตรงนี้ แต่ก็อาจจะโดนลากขึ้นไปนะครับ จริงๆโดนลากขึ้นไปแหละ มาจุดนี้แล้วกราฟลงต่อนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ กราฟเนี่ยมา confirm ลงตรงนี้ ซึ่งมันก็ตรงกับโซน Sto ด้านบนพอดี แล้วก็ MACD ก็ด้านบนพอดี แล้วมันก็ปักหัวลงพอดี แบบนี้แหละเป็นสัญญาณที่สำคัญมากนะครับ MACD ปรับตัวลงนะครับ Sto อยู่โซนด้านบน แล้วก็ มากลับตัวที่โซนประมาณ 78.6 นั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะเข้าประมาณ 61.8 ก็ได้ แล้วก็ตั้ง SL เหนือ High ด้านบนนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการเทรด sell เนาะแล้วก็ ตั้งเทรด sell ตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง SL ด้านเหนือ high นี้นะครับ เหนือโซนแนวต้านด้านบนนี้ก็คือเหนือประมาณเหนือโซน 78.6 ขึ้นไป แล้วก็ตั้ง TP low เดิมก็ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการหาจุดกลับตัว แบบว่าในช่วงเป็นช่วงที่แบบว่าสิ้นสุดของเทรนอะไรแบบนี้นะครับ เป็นเทรนขาขึ้นมา เป็นจุดสิ้นสุดของเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็เทรด sell ในช่วงเป็นจุดเริ่มต้นของเทรนขาลง แบบนี้เราจะได้มีโอกาสกำไร ที่แบบว่าได้ RR สูงๆอะนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย RR คุณสามารถทำได้1ต่อ 2.46 เลยนะ หรือว่าสามารถถือต่อก็ได้นะครับ ถือต่อจนประมาณ RR 1ต่อ 4 ก็ได้อะ นี่แหละถ้าคุณเทรดต้นเทรนเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถใช้ Fibonacci หาจุดพักตัวก็ได้นะครับ คุณจะได้มีโอกาสสร้างกำไรแล้วก็กินกำไรคำโตด้วย แล้วก็มีโอกาสเสี่ยงในการขาดทุนที่น้อยด้วยนะครับ โอกาสได้ 4 เท่าอะแต่โอกาสเสียแค่เท่าเดียวเอง แบบนี้ก็จะได้เปรียบมากๆในการลงทุนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการหาจุดกลับตัวทั้งในกรณีที่การ buy นะครับ แล้วก็การ sell จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็จะต้องเข้าใจทฤษฎี Dow Theory ก่อน แล้วก็ดูในเรื่องของแรงซื้อแล้วก็แรงขายใช้ indicator MACD ก็ได้ หรือว่า Sto ก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยค่อยไปศึกษาในเรื่องของ Fibonacci นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยในเรื่องของดาวก็สามารถไปติดตามช่อง YouTube ของผมได้นะ เพราะว่าผมก็ทำคลิปในเรื่องของวิเคราะห์ทองคำทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนะผม <coughs> นี่เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ นี่ก็จะมีการวิเคราะห์ทองคำทุกสัปดาห์เลย ซึ่งผมก็ใช้ทฤษฎีนี้แหละนะครับ ใช้ Fibonacci ใช้ทฤษฎี Dow Theory นะครับ มันก็จะสามารถหาจุดกลับตัวก็ได้นะครับ ก็จะเป็นจุดต้นเทรนเลย แบบนี้ก็สามารถหาโอกาสสร้างกำไรกินกำไรคำโตได้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้วิดีโอได้เลยนะ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ